ซื้อไว้
นี่คือวิธีการ หั่นกระเทียม เฮ้ย อ๋อ ตะไคร้ ถูกต้อง
ถูกแล้วไง ต่อไปสับหมูนะครับ ติ้ง
แล้วก็ลวก วุ้นเส้น แล้วก็ลวก วุ้นเส้นนะครับ ปิ้งน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลเคี่ยวก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำปลา
ทำตกใจ ต้องติด น้ำตาลน้ำมะนาวน้ำปลา คนให้เข้ากัน พริกป่นนะครับมันไม่เอาอย่าง
ไม่
พริกป่นใส่ลงไป คนอีกนะครับ แล้วก็หอยแครงนะครับลวกเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป ตัว พอดีคำ หอยแครง ต่อไปนะครับใส่หมูที่สับไว้ลงไปลวกนะครับ หมูสับหมูสับลวกลวก ลวกหมูแล้วนะครับ มันจะได้รสชาติอร่อยหมูถ้าลวกสุกเกินมันเหนียว
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
ผงนัวคืออะไรครับ
แป้งหวาน
หมูกับหอยนะครับ ลงมาผสมกันแล้ว
ถึงตาวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ ลงไป คนให้เข้ากัน
แล้วก็แม่นะครับ และนี่ก็แม่นะครับมารอกินอยู่ นอนแล้วตื่นมาอีกนะครับ แกบอกมาให้กำลังใจนะครับแต่ไม่ให้ตังค์ หมดแรงเลย
แล้วก็ ผักทุกอย่างนะครับ
ที่สับไว้เมื่อีกี้
ม ตะไคร้ หอมใหญ่ แล้วก็ หอมแดง พริกสด ต้นหอมผักชีครับ ใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ชิมรสก่อนนะครับถ้าไม่ถูกใจยังไงค่อยเติมทีหลัง
นี่นะครับ เน้น
เกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลา เพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็มะนาวครับ
มะนาว
แล้วก็สุดท้ายนะครับโรยด้วยถั่วลิสงคั่วนะครับ ถ้าชอบกินเยอะก็ ใส่เยอะๆครับถั่วคั่วอร่อย เอาไว้แม่ชิมก่อนนะครับ
รสจัดรสจัด
ฟังแม่คอมเมนต์เลยครับ
คอมเมนต์มา
อร่อย
โอ้ยจ้างไปเลย100นะครับสำหรับไลฟ์นี้
เยี่ยม เดี๋ยวเลย
หน้าตาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว มาชิมกันเลยนะครับ มาแล้วหนึ่งคน จัดไปเน้นๆเมนู สำหรับเมนูวันนี้นะครับ นี่ยำวุ้นเส้นหอยแครงนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับคนไหนชอบใจอย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตาม ช่อง พาเข้าครัวยั่วน้ำลายเสิร์ฟก่อนนะครับ